สวัสดีครับ กำนันแหย่ม ปู่กับหลานน้อยครับผม มื้อนี้นะครับ ดีใจที่ลูกมายามนะครับ <laughs> แต่ว่าบ่ได้กินข้าวพร้อมกันนะครับ เพราะว่าติดภารกิจเนาะครับ ว่าจะบ่ถ่ายคลิปกินข้าวละละ อันนี้ก็เลยมากินข้าวลุนหมู่นะครับ หลังจากที่ภารกิจไปเคลียร์งานกับลูกค้าอยู่ในห้องนะครับ จัดงาน จัดเสียง จัดอิหยังให้ลูกค้า เพื่อจะบันทึกเสียงรายการวิทยุ ก็ปล่อยไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้พ่อใบเตยเป็นผู้คุม เป็นผู้ดูแลนะครับ กับลูกค้าไว้ ผมก็เลยถือโอกาสออกมากินข้าวนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็ไปถ่ายก็เบิ่งบรรยากาศกับลูกกับหลานนะครับ มะเดี่ยวซื้อเป็ดย่างมาสู่กินนะครับ เป็นเป็ดย่างนะครับ พากินเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี่ฝนตกแฮงนะครับ กินที่ม้าหินอ่อน ก็เลยได้ย้ายมากินอยู่นี่คือเก่า มาครับพี่น้อง มาชิมเป็ดย่างนำกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพุ้นนะ น่องนะครับ น่องใหญ่ๆ เลยนะครับ เป็ดย่าง ขณะนี้ก็เวลาเกือบบ่าย 3 แล้วล่ะ ก็ส่งจะเกินเวลาแหน่จักหน่อยเนาะครับ เกินเวลาแหน่จักหน่อย เห็นเว้นน้ำจิ้มมันมีสองถ้วย สองอย่างเนาะ ลองเบิ่งตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ มันคนละแบบ คนละอย่าง
กินอะไรอ่ะ
กินเป็ดย่างกินไหม กินกับปู่ไหม มาด้านนี้หน่อย มาสวัสดีเอฟซี ด้านหลังปู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
กับพากันแล่นนะครับ เด็กน้อยมาเจอกัน ฟังเสียงบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นวุ้นนะครับ
วุ้น วุ้นรูปหัวใจ
รูปหัวใจ อันนี้มีนะครับ เห็น มี
นี่รสอะไรอ่ะ
อันนั้นรส
เนย
โอวัลติน
โอวัลตินเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ยังบ่ กินรส
กินอันนี้นะ
คนละหน้าที่ คนละจังหวะ คนละบรรยากาศนะครับ ก็คืออาจจะบ่ได้กินข้าวพร้อมกันเนาะ เอาหน้าที่การงานไว้ก่อน เพราะว่า งานนะครับ งานนั่นก็หมายถึงว่า งานคือเงินนะครับ งานคือเงินเงินคืองาน ดีที่มีงานให้เฮ็ด ดีที่มี เฮ็ดให้เฮามี ช่องทางที่ว่าจะมองเห็นว่า พอจะมีเงินบ้าง ดีกว่าเบิดความหวังนะครับ ดีกว่าหมดความหวังหมดอาลัยตายอยาก เอากล้องมาทางนี้ กล้องมาทางนี้พ่อจะได้เห็นบรรยากาศของลูกหลาน แต่ว่าจะย้อนแสงนิดนึง ของผู้เพียง นิ่นแล้วก็เอาพากันกินเลยเด้อ ขนมกินได้เลย
อุ้ย อีแหละ อีอ้วน บักแย่ เสียงดังด้วยแหละ บักแย่
มาเล่นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มองเห็น
อิมนี่ บักแย่ อ้วน บักแย่ บักอ้วน เจ้าเราผู้ตุอ้วน อ้วน แม่ลุงเจ้าอะไรอ้วน เจ้าละอ้วน ประตูอ้วน เจ้าละประตูอ้วน
โอ้ หมูย่างแซ่บนะ เป็ด <laughs> เป็ดย่าง
เจ้าแหละอ้วน ประตูเจ้าอะไรอ้วน
พูดดีๆ <laughs> พูดดีๆ
ฮัลโหล สวัสดีน้องนิ้ง ฮัลโหล สวัสดีน้องเตย ฮัลโหล
เด็กน้อยกินอิ่มหมดแล้วครับ เด็กๆ น้อยกินอิ่มหมดแล้ว ผู้ใหญ่กินเหลือผมผู้เดียวแล้ว
เก็บกวนอะไรด้วย ทีนี้รสอะไร นี่รสอะไร กาแฟ นี่ โกโก้ กาแฟ
บ่าวเสียงหวังเพิ่นห่อข้าวมาสู่กินนำ มารายการเพิ่นห่อข้าวมาสู่กินนำ เปิดเบิ่งก่อน อาหารเพิ่น รู้สึกว่ามันจะมี หมกหน่อไม้ โอ้ นี่ห่อแจ่วครับนี่ ถาดนี้เป็นถาดแจ่ว นี่ครับ ใส่ถ้วยแจ่ว แล้วก็ทอดเนื้อ โอ้ อันนี้ทอดเนื้อกับแจ่ว ตัวนี้คือสิแม่นลาบ
บักขาว
ตัวนี้สิเป็นลาบนะครับ เป็นลาบ ลาบเป็ด ลาบเป็ดหรือลาบหยังจักอย่างหนึ่ง
เจ้าลาบ
ชิมก่อนเนาะ
สวัสดีน้องเฮีย
ลาบเป็ดลาบไก่นี่แหละครับ
สวัสดี
แล้วก็
สวัสดีน้องจอย
มีหมกหน่อไม้ครับ เนี่ย มีหมกหน่อไม้อีกหมกหนึ่งครับ เพิ่นห่อมาสู่กิน เพิ่นเป็นนักจัดรายการ แฟนเพลงเพิ่นนั่นห่อมา โอ้ ทางนี้หน้ามืดครับ บ่เอา เอา เด็กน้อยได้ฟังกันแต่เสียงเอาเนาะ เอามาทางนี้ดีกว่านะ มันหน้ามืด มันบ่แจ้ง ก็เพิ่นห่อมาสู่กินก็สิกินนำเพิ่นเด้ บ่กินมันบาปเด้ เพิ่นอุตส่าห์ห่อมาเนาะครับ เพิ่นห่อมาแล้วว่าเจ้าของมีเป็ดแล้วบ่กินอย่างอื่นนี่มันก็บ่ได้เด้ครับ ต้องกินให้มันทั่ว
แกไปเอา เอานี่ออก อย่ามาเล่นแก แกตัวน่ะ
ปิ้งเนื้อแห้งครับ เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียวล่ะ
บักขี้เฮียนอ้วน
พากันเว้าดีๆ พากันเว้าดีๆ ลูก คุยกันดีๆ
ขี้เฮียน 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 เจ้าละขี้เฮียน ไอ้ขี้เฮียน
เว้าดีๆ
ใบเตยจ๋า บักวิน บอกผู้หญิง บักน้องหญิง บักน้องเพชร เจ้าละนะ น้ำขิง ประตูน้ำขิง
กินในซ้ำนี่แหละครับ คนกินข้าวนะ กินได้แค่อิ่ม การอยู่การกิน โอ้ เสียมขวานครับ แฮงอึดแฮงอยาก เพิ่นว่า แฮงอึดแฮงอยากก็คืออึดนี่มันบ่มีแนวกินนะครับ ก็คือมันอดมันหิว หากมีแนวมากินเข้าไป กินอิหยังเข้าไปก็แซ่บ กินอิหยังเข้าไปก็แซ่บ กินอิหยังก็เบิด แล้วก็อยากดุ แฮงอึดแฮงอยาก บ่อึดบ่อยาก คันบ่อึดมันบ่อยากกินเด้ กินมาซิมมาแซว กินมาซิมมาแซวก็แล้วไป แฮงทุกข์แฮงยาก ทุกข์นี่ยากนะครับ
ใครจะเอาขายด้วยราคา อันนี้ค่ะ 100 บาท ไม่ให้ค่ะ ทำไมคะ ถ้าแม่มาแปะ
เอาเบิดเลยล่ะ เอายกไปเบิดกล่องเลย เอาเบิดกล่องเลย กล่องทิ้งขยะพร้อม นี่ล่ะ บ่เบิดบ่แล้ว คือเด็กน้อยนะครับ ก็บ่ได้ว่ากันครับ ขนมกล่องหนึ่งบักใหญ่สวดจุ่มๆ บ่ได้แพงเด้นะครับ บ่ได้แพง แต่ว่าให้เขากินไปโลด แต่ถ้าบ่มีอยู่ในลิมิตหลายมันก็บ่ดีเนาะ ก็คืออันว่าบ่มีระเบียบ บ่มีแบบแผน บ่มีระเบียบ บ่มีกฎกติกาก็บ่ได้ ทุกอย่างมันต้องมีกฎกติกา ถึงจะอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากได้ ต้องมีกฎ มีกติกา มีแบบ มีแผน ต้องไปในแนวทางเดียวกัน ทุกอย่างค่อยจะมาเถอะ
ครับ กินเลย กินแล้ว
ว่าสิบ่ถ่ายคลิป เอาอีกคลิปหนึ่ง
จะได้กินข้าวคนเดียว
หน้าที่การงาน
ว่าสิซื้อเอามากิน
ว่าสิซื้อมากินพร้อมกัน ก็ตั้งใจสิถ่ายคลิปแล้วล่ะ ว่าสินั่งกินข้าวนำกันเนาะ ก็เลยได้แค่ครึ่งเดียว <laughs> เทิงฝนตก เทิงอันลูกค้าที่เข้ารายการนะครับ เข้ารายการ บันทึกเสียง บันทึกเสียงผมต้องไปเคลียร์กับลูกค้าก่อน จัดการลูกค้า ก็คือเพื่อความมั่นใจเนาะครับ เพื่อความมั่นใจ ใส่พอไปเตยไป มันก็บ่ได้ มันบ่แม่น บ่ถูกต้อง โอ้ย กินข้าวมันอิ่มบ่เป็นตั๊วนี่ จั่งใดพี่น้อง บ่แม่นสิหน้าไข่อันจือลือจือลือขึ้น เอาละ สำหรับมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ กินข้าวคนเดียวเนาะ กินข้าวคนเดียวก็เสียวได้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ